เจ้าตัวตลกและผองเพื่อนผู้ใจดี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกลุ่มเด็กหญิงน่ารักใจดีมีเมตตา และกลุ่มสัตว์น้อยขี้อิจฉาเห็นแก่ตัว กลุ่มสัตว์น้อยมักจะชอบแกล้งผู้อื่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะเจ้าตัวตลกท้ายหมู่บ้าน เจ้าตัวตลกมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดแต่นิสัยดี เขามักจะโดนรังแกจากกลุ่มสัตว์น้อยอยู่เสมอ เพราะเขาขี้อายจึงไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
พวกเราไปล้อเลียนเจ้าตัวตลกกันดีกว่า
สัตว์ต่างๆ พากันล้อเลียนเจ้าตัวตลกกันอย่างสนุกสนาน
หยุดนะ พวกเธอทำอะไรเพื่อนน่ะ ตัวตลก เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บมากไหม ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะ
แต่ด้วยความใจดีของกลุ่มเด็กหญิงเขาจึงนึกสงสารเจ้าตัวตลกที่โดนแกล้ง จึงเข้ามาช่วยเหลือและปกป้องและรับเจ้าตัวตลกเป็นเพื่อน เมื่อสัตว์น้อยเห็นดังนั้นจึงรู้สึกโมโหและพยายามที่จะกลั่นแกล้งเด็กผู้หญิงด้วย แต่ก็ทำไม่ได้เพราะกลุ่มเด็กผู้หญิงมีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกัน อยู่มาวันหนึ่ง สัตว์น้อยตกหลุมกับดักนายพราน เขารู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เจ้าตัวตลกเห็นจึงนึกสงสารเข้าช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยมีคนตกหลุม
พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปตามคนมาช่วย พวกเธอ พวกเธอ พวกเธอไปช่วยสัตว์น้อยกัน สัตว์น้อยตกหลุมนายพราน เธอจับเชือกนี้ไว้นะ มาเร็ว มาเร็ว
เหล่าสัตว์จึงรู้สึกผิดที่เคยกลั่นแกล้ง จึงขอโทษเจ้าตัวตลกและขอบคุณความช่วยเหลือจากกลุ่มเด็กหญิง หลังจากนั้นทั้งหมด พวกเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมา
ไอ้ดับปี
มาเบื้องหลัง
เอาวิดีโอเหรอยังไหม สัตว์ต่างๆพากันล้อเลียนเจ้าตัวตลกอ๋อพอดีเราไปแกล้งเจ้าตัวตลกกันดีกว่าที่เราเดินออกจากเฟรมมันนะเดินวิ่ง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 เดี๋ยวแบบ
ไม่จับมือไปก็ได้
เออเดินไปมันเออ โอ้เดิน